ตอนที่ 438 การลับคมหัวใจ ในพื้นที่อันกว้างใหญ่ณที่แห่งนี้ แสงศักดิ์สิทธิ์อันเจิดจ้าส่องสว่างไปทั่วทุกหนแห่ง ทำให้กาลอวกาศพังทลายลงและบิดเบี้ยวกลายเป็นเขาวงกตกาลอวกาศขนาดมหึมา ภายในเขาวงกตกาลอวกาศอันบิดเบี้ยวณแหล่งกำเนิดแสงศักดิ์สิทธิ์อันเจิดจ้า มีร่างยักษ์ที่มีกีบเท้า8กีบและดวงตาหลากสี 16 ดวงกำลังเฝ้าสังเกตการอวกาศอันหลากหลาย เขาคือปาเว่ยหยู สิ่งมีชีวิตทรงพลังที่ติด1ใน 30 อันดับแรกของห้วงอวกาศหุ่นหยวนอันไร้ที่สิ้นสุด ใครกันที่ฆ่าสมาชิกตระกูลของข้า ปาเว่ยหยูสัมผัสได้ถึงบางสิ่ง และความโกรธที่ไม่อาจควบคุมได้ก็พลุ่งพล่านขึ้นสำหรับเผ่าอื่นๆ สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกถือเป็นสมาชิกหลักชื่อหนึ่งอยู่ในรายชื่อเป้าหมายสำคัญของบรรพบุรุษ ปาเว่ยหยูติดตามความรู้สึกนั้นและจ้องมองไปในระยะไกลในด้านความเชี่ยวชาญความว่างเปล่าเขาอยู่ในระดับสูงสุดและสามารถมองเห็นสถานที่ที่สมาชิกตระกูลของเขาเสียชีวิตได้ทันทีซึ่งมีชายในชุดดำผมสีดำอยู่ หัวใจของปาเว่ยหยูสั่นสะท้าน หลัวเฟิงเองเหรอ ปาเว่ยหยูสงบลงทันที ทำไมเขาถึงฆ่าสมาชิกตระกูลข้าล่ะ ปาเว่ยหยูรู้สึกงุนงงดวงตาทั้ง16คู่ของเขาจ้องมองพื้นที่นั้นจากระยะไกล สังเกตทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต เขาเห็นสมาชิกตระกูลกำลังกลืนกินต้นกำเนิดของโลกและได้พบกับหลัวเฟิงในระหว่างนั้น ทันทีที่หลัวเฟิงมาถึงเขาก็ทำลายล้างต้นกำเนิดของโลกใบนั้น เป็นเพราะสมาชิกตระกูลข้ากำลังกลืนกินต้นกำเนิดของโลก หลัวเฟิงจึงมาฆ่าเขางั้นเหรอ ปาเหวยหยูครุ่นคิด แต่ที่นี่คือดินแดนของตระกูลข้านะ ต้นกำเนิดของโลกเหล่านี้เป็นอาหารของตระกูลข้า ต้องเผชิญกับหายนะร้ายแรง เช่นนี้ เพียงเพราะการกินอาหารงั้นเหรอ เหล่าเทพผู้ฝึกฝนเหล่านี้ล้วนมาจากต้นกำเนิดของโลก พวกเขาใส่ใจทุกต้นกำเนิดของโลกที่มี นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาระบายความโกรธใส่สมาชิกตระกูลข้าเนี่ยนะ แต่พวกเขาครอบครองกลุ่มโลกไปแล้ว 3,600 กลุ่ม และยังไม่พอใจอีกเหรอ ปาเหวยหยูรู้ดีว่าเหล่าผู้ฝึกฝนกำลังพยายามขยายอาณาเขตของตนเอง ตั้งแต่แรกเริ่มด้วยขุนนางเทพคนเดียว ผู้อาวุโสหยวน เมื่อมีขุนนางเทพเพิ่มขึ้นเรื่อยๆดินแดน ผู้ฝึกฝนก็ต้องเติบโตขึ้นเรื่อยๆบัดนี้ หลัวเฟิงขุนนางเทพผู้ก้าวหน้าที่ทรงพลังอย่างน่าสะพรึงกลัว ได้ขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในผู้แข็งแกร่งที่สุดในห้วงอวกาศหุ่นหยวนอันไร้ที่สิ้นสุดแล้ว พวกเขาต้องการขยายอาณาเขตของตนอีกเหรอ ปาเว่ยอยู่ครุ่นคิด หากการตายของสมาชิกตระกูลตกอยู่ในมือของบรรพบุรุษ หรือสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกอื่นๆ ปาเหวยอยู่คงไม่ยอมสงบลงง่ายๆแน่ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากหลัวเฟิงผู้นำค่ายผู้ฝึกฝนเป็นผู้ลงมือ ปาเหวยหยูจึงตัดสินใจเมินเฉย ไม่มีทางเลือกในฐานะกองกำลังที่อ่อนแอกว่าปาเว่ยหยูไม่อยากยั่วยุค่ายผู้ฝึกฝน หากค่ายผู้ฝึกฝนต้องการขยายอาณาเขตจริงๆ ผู้ที่ก่อปัญหามากที่สุดคือค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิดและค่ายไอพีปาเหวยหยู คิด ข้าควรรักษาระยะห่างไว้ ความกล้าเช่นนี้ ใครจะกล้าฆ่าสมาชิกตระกูลข้าอีกล่ะ บรรพบุรุษพันตาตกตะลึง และโกรธแค้นในฐานะมิตรสหายของบรรพบุรุษเดธไซเรน หนึ่งในเก้าจักรพรรดิ พวกเขาจึงมีสถานะอันสูงส่งในค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิดตระกูลของพวกเขามีสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลก เพียงไม่กี่สิบตน ซึ่งแต่ละตนก็มีค่าอย่างมาก ในดินแดนอันกว้างใหญ่ภายใต้การบังคับบัญชา ยังมีสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกจากเผ่าพันธุ์อื่นอีกมากมาย หากสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกของเผ่าอื่นสูญสิ้น บรรพบุรุษพันตาก็สามารถจัดการได้อย่างสงบ แต่คราวนี้ ผู้ที่ตายไปคือ สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต้นของโลกในตระกูลเดียวกัน ซึ่งแน่นอนว่าทำให้บรรพบุรุษพันตา โกรธแค้น บรรพการพันตา ติดตามความรู้สึกนั้น และมองจากที่ไกลๆอยากรู้ว่า ใครกล้าฆ่าสมาชิกในตระกูลของตอนอ จึงเห็นร่างชายผมดำและชุดสีดำนั้น บรรพบุรุษพันตาที่กำลังโกรธเกรี้ยวสงบลงทันที หลัวเฟิง บรรพบุรุษพันตาบ่นพึมพำ เหล่าผู้ฝึกฝนช่างไร้ยางอายเสียจริง มันไม่กล้าหาเรื่องหลัวเฟิง และรีบแจ้งข่าวให้สหายของมันทราบ บรรพบุรุษเดธไซเรนทราบข่าวทันที เก้าจักรพรรดิคือระดับสูงสุดที่ปกครองค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิด ด้วยอวตาร 3,916 ร่างหลัวเฟิงสังหารเหล่าสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกไปราว 3,000 ตนภายในระยะเวลาอันสั้น โดยราว 500 ตนมาจากกองกำลังที่อ่อนแอราว 800 ตนจากค่าย IP และราว 1,700 ตนจากค่ายอื่นๆ กองกำลังที่อ่อนแอต้องอดทน เพราะความสูญเสียนั้นถือว่าเล็กน้อย หลัวเฟิงกำลังทำอะไรอยู่กันแน่นะ บรรพบุรุษแห่งไอพีในชั้นที่ 20 ของหุบเหวแห่งการทำลายล้าง ซึ่งเดิมทีกำลังรอคำท้าจากหลัวเฟิงอยู่ ได้รับข่าวว่าร่างอวตารของหลัวเฟิงหลายร่างได้ปฏิบัติการข้ามแดนทำลายล้างเหล่าสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกไปเป็นจำนวนมาก การตายของสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกราว 800 ตนนั้นไม่เกี่ยวข้องกับบรรพบุรุษแห่งไอพีคเลย ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกเหล่านี้กว่า 90% ไม่ใช่สมาชิกตระกูลของบรรพบุรุษ การที่เผ่าพันธุ์หนึ่งจะสร้างบรรพบุรุษได้นั้นเป็นเรื่องยากมาก ในห้วงอวกาศหุ่นหยวนอันไร้ที่สิ้นสุด มีเผ่าพันธุ์สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกมากกว่า 30,000 เผ่าพันธุ์เหลือเพียงบรรพบุรุษเพียง 200 กว่าเท่านั้น เขาไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ค่ายไอพีคเพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงเหล่าสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกทั้งหมดที่ต่อต้านโลกต้นกำเนิดด้วยบรรพบุรุษไอพีค้นพบความจริงข้อนี้อย่างรวดเร็ว เหล่าขุนนางเทพเหล่านี้ล้วนกังวลเกี่ยวกับโลกต้นกำเนิดเหล่านั้นอย่างมาก บรรพบุรุษไอพีรู้สึกหงุดหงิด เมื่อใดก็ตามที่เทพผู้ฝึกฝนถือกำเนิดขึ้น พลังของพวกเขาจะคงที่อยู่ภายใน 20 อันดับแรก แต่ทว่าแต่ละคนก็เป็นเทพอมตะและไม่มีวันดับสูญ ควรสังเกตว่าใน 20 อันดับแรก ค่ายผู้ฝึกฝนครอบครองถึงระดับ 8 โชคดีที่เทพผู้ฝึกฝนไม่ได้โลภมากในทรัพยากร และไม่ได้ปล้นสะดมทรัพยากรจำนวนมากอย่างบ้าคลั่ง นี่เป็นเหตุผลที่ค่าย IP และค่ายผู้ฝึกฝนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาโดยตลอดที่ผ่านมา แต่ในขณะที่ค่ายผู้ฝึกฝนยังคงแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และมีขุนนางเทพเกิดขึ้นมามากขึ้นค่าย IP ก็เริ่มรู้สึกกดดันเช่นกัน ค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิดครอบครองดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาล ปล่อยให้ทั้งสองต่อสู้กัน บรรพบุรุษไอพีคเฝ้ามองอย่างเงียบๆ และอดทนไว้ สังหารสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกของเราไปเกือบ 1,700 คนงั้นเหรอ ทั้งหมดเผชิญหน้ากับร่างอวตารของหลัวเฟิงในขณะที่กำลังต่อสู้กับโลกต้นกำเนิดงั้นสินะ บรรพบุรุษงูอนันต์เมื่อเข้าใจสถานการณ์แล้วก็เริ่มรู้สึกหงุดหงิดใจไม่น้อยเช่นกัน เทพผู้ฝึกฝนเหล่านี้สังหารตามใจชอบซะจริง พวกเขามักจะเข้าแทรกแซงแม้กระทั่งโลกต้นกำเนิดที่อยู่นอกอาณาเขตตัวเอง บรรพบุรุษงูอนันต์เคยเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้มาหลายครั้งแล้ว เช่นเดียวกับเทพสตาร์ไลท์และเทพโมหมาน พวกเขามักจะรับสมัครผู้ฝึกฝนที่มีความสามารถจากโลกต้นกำเนิดนับไม่ถ้วนนอกเขตแดนของผู้ฝึกฝน ขณะรับสมัคร พวกเขามักจะบดขยี้สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกที่ต่อต้านโลกต้นกำเนิดด้วยเช่นกัน ต้องรู้ไว้ว่าค่ายผู้ฝึกฝนได้รวบรวมสายเลือดของเผ่าพันธุ์ สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกทั้งหมดมากกว่า 30,000 เผ่าพันธุ์ ถูกบันทึกไว้ 100% ส่วนใหญ่สำเร็จโดยเทพสตาร์ไลท์ เพื่อบันทึกสายเลือดเทพสตาร์ไลท์เคยสร้างความตื่นตระหนกอย่างมากกับหมู่ผู้ฝึกฝนระดับโลกทั่วห้วงอวกาศหุ่นหยวนอันไร้ที่สิ้นสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบางเผ่าพันธุ์ที่มีผู้ฝึกฝนระดับโลกเพียงคนเดียวยิ่งหวาดกลัวมากขึ้นไปอีก ค่ายผู้ฝึกฝนนี้ ในท้ายที่สุดจะกลายเป็นภัยคุกคามร้ายแรง บรรพบุรุษงูอนันต์พยายามผลักดันทั้งค่ายเข้าสู่สงครามครั้งใหญ่ แต่สุดท้ายก็จบลงเมื่อหลัวเฟิงฝ่าฟันมาได้ เอาล่ะ แค่ฆ่าสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกจำนวนน้อยนิดแค่นี้เนี่ยนะ แค่นี้ยังไม่ถึงขั้นก่อสงครามใหญ่ได้ เพราะในฐานะฝ่ายตรงข้ามความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆมักเกิดขึ้นในสถานการณ์ปกติ พลังของหลัวเฟิงเทียบชั้นกับสตาร์ไลท์และซาโจได้แล้ว ต่อให้บรรพบุรุษ100 คนจากฝ่ายเราร่วมมือกัน เราก็ไม่อาจเอาชนะค่ายผู้ฝึกฝนทั้งหมดได้ บรรพบุรุษงูอนันต์รู้สึกกังวลใจอย่างมาก เว้นเสียแต่ว่าเราจะร่วมมือกับค่ายไอพีบรรพบุรุษงูอนันต์ปฏิเสธความคิดนี้ทันที ในแง่ของความขัดแย้ง ระหว่างค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิดและค่ายไอพีคนั้นยิ่งใหญ่กว่า ค่ายผู้ฝึกฝนสนใจแต่โลกต้นกำเนิด พวกเขาให้ความสำคัญกับทรัพยากรอื่นๆน้อยกว่ามาก แต่ค่ายไอพีกลับแข่งขันแย่งทรัพยากรทั้งหมดที่สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิดต้องการ ความเป็นศัตรูระหว่างสองฝ่ายยังคงอยู่ชั่วกาลนานนับไม่ถ้วน ดินแดนค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิด หลัวเฟิงในชุดดำลอยอยู่ในความว่างเปล่าจ้องมองไปยังโลกต้นกำเนิดเบื้องหน้า ในนิมิตของเขาประวัติศาสตร์ในอดีตและความทุกข์ทรมานในอดีตของโลกต้นกำเนิดนี้ค่อยๆเผยออกมาทีละน้อย เขาเห็นว่าโลกต้นกำเนิดนี้เคยเจริญรุ่งเรืองมาก่อน มีรูปแบบสิ่งมีชีวิตมากมาย และตระกูลที่แย่งชิงอำนาจสูงสุด เช่นเดียวกับโลกต้นกำเนิดในบ้านเกิดของเขา ยังมีตระกูลและเผ่าพันธุ์อื่นๆ ที่คล้ายมนุษย์ล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตภายในโลกต้นกำเนิดนี้ ระบบการฝึกฝนของพวกเขามีอิทธิพลและยืมมาจากกันและกัน คอยสำรวจและก้าวเดินไปข้างหน้า ในหมู่พวกเขาดินแดนแห่งความโกลาหลก็ได้ถือกำเนิดขึ้น แต่หลังจากนั้นโลกต้นกำเนิดระดับหนึ่งก็ปรากฏขึ้น ทุกคนตายหมดแล้ว สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลกต้นกำเนิดนั้นสูญสิ้น หลัวเฟิงมองไปยังอดีตของโลกต้นกำเนิดนี้ หลังจากได้เป็นเทพหลัวเฟิง สามารถมองเห็นดินแดนผู้ฝึกฝนได้ไกลออกไป มองเห็นโลกต้นกำเนิดมากมายที่อยู่นอกเหนืออาณาเขต และมองเห็นความยากลำบากที่โลกต้นกำเนิดเหล่านั้นต้องเผชิญ ทุกครั้งหลัวเฟิงรู้สึกทั้งโกรธ เหตุผลบอกเขาว่ามีเพียงความแข็งแกร่งที่มากกว่าเท่านั้น ที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ ในอดีตเขาไม่พอใจที่จะเฝ้าดู เพราะมันน่าเศร้าเกินไปจริงๆ ทั้งสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนในโลกต้นกำเนิดและโลกต้นกำเนิดเอง ก็เป็นแค่เพียงอาหาร พลังรวมกันของเทพทั้ง8ยังไม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ ดังนั้นเขาจึงต้องทนดูต่อไป แต่บัดนี้ หลัวเฟิงก็ทำได้แต่เพียงเฝ้าดู เขาเฝ้ามองประวัติศาสตร์ของโลกต้นกำเนิดเหล่านี้ สังเกตทุกอนูแห่งความทุกข์ทรมานอย่างละเอียด ขณะที่เขาเฝ้ามองภาพแห่งโศกนาฏกรรม และความทุกข์ทรมานแล่นเข้ามาในหัวใจของหลัวเฟิง จิตสังหารภายในของเขายังคงพลุ่งพล่าน เปลวเพลิงแห่งความพิโรธของเขายิ่งร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ หลัวเฟิงดูเหมือนจะกำลังสร้างอาวุธ และจิตสังหารและความโกรธเกรี้ยวที่สะสมอย่างต่อเนื่องนี้กำลังกลั่นกรอง หัวใจของเขา หัวใจแห่งการทำลายล้างของข้ายังไม่แข็งแกร่งพอ ระหว่างการปะทะกันในครั้งแรกของหลัวเฟิงกับภูเขาแห่งการทำลายล้างในห้วงเวลาเร้นลับแห่งหุบเหวแห่งการทำลายล้าง เขาถูกโจมตีด้วยจิตสังหารและความเกลียดชังอันไม่มีที่สิ้นสุด ความทรงจำต่างๆ พรั่งพรูเข้ามาในจิตใจราวกับได้สัมผัสมันด้วยตนเอง เหตุการณ์นั้นกระตุ้นหลัวเฟิงทวีความรุนแรงขึ้นในจิตสังหารของเขา เขาดูเหมือนจะแปรสภาพเป็นเหยื่อแต่ละคน เผชิญกับความสิ้นหวังนับไม่ถ้วน เต็มไปด้วยความเกลียดชัง อันไม่มีที่สิ้นสุดต่อสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิดเหล่านั้น ในขณะนั้นเองหลัวเฟิงก็ตระหนักได้ว่า เขาได้พบหนทางที่จะหลอมหัวใจแห่งการทำลายล้างของเขาแล้ว หัวใจแห่งการทำลายล้างของเขานั้นไม่แข็งแกร่งพอ ท้ายที่สุดเขาได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดในห้วงอวกาศหุ่นหยวนอันไร้ที่สิ้นสุด เทพอมตะเขายังได้พลิกกระแสสงครามของค่ายผู้ฝึกฝน ปกป้องกลุ่มโลก 3,600 สิ่งสำคัญที่สุด โลกต้นกำเนิดในบ้านเกิดของเขาพร้อมด้วยมิตรสหายและครอบครัวอันเป็นที่รักที่เขารัก อย่างสุดซึ้งทุกคนสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้จากสายธารแห่งกาลเวลา ทุกสิ่งในโลกแห่งต้นกำเนิดในบ้านเกิดของเขา คือสิ่งที่เขารักมากที่สุด เมื่อทุกคนกลับมามีชีวิตอีกครั้ง หลัวเฟิงก็มีความสุขอย่างล้นเหลือ และด้วยหัวใจที่เปี่ยมล้นด้วยความปิติยินดี หัวใจแห่งการทำลายล้างของเขาจึงค่อยๆสงบลงเรื่อยๆ สำหรับโลกต้นกำเนิดนับไม่ถ้วนที่อยู่นอกเหนืออาณาเขตของผู้ฝึกฝน สุดท้ายแล้วเขาเป็นเพียงผู้สังเกตการแม้ผู้เห็นเหตุการณ์จะโกรธแค่ไหน แต่มันก็ยังห่างไกลจากการหลอม หัวใจแห่งการทำลายล้าง เมื่อได้สัมผัสภูเขาแห่งการทำลายล้างนั้น เขาจึงรู้สึก ว่ามันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่กระตุ้นหลัวเฟิงอย่างมาก โลกต้นกำเนิดในทวีปต้นกำเนิดสำคัญที่สุดสำหรับข้า เป็นสถานที่ที่ข้าต้องปกป้องด้วยชีวิต แต่นอกโลกต้นกำเนิดในทวีปต้นกำเนิด โลกต้นกำเนิดอื่นๆแตกต่างกันยังไง พวกมันล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตจากโลกต้นกำเนิดเดียวกัน เพราะพลังของข้าไม่เพียงพอ ข้าจึงไม่สามารถปกป้องโลกต้นกำเนิดนับไม่ถ้วนที่อยู่นอกอาณาเขตได้ ในอนาคตหากพลังของข้าไม่เพียงพอ แม้แต่กลุ่มโลก 3,600 ก็อาจถูกทำลาย หลัวเฟิงเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี เพราะเมื่อไม่นานมานี้ หากเขาไม่สามารถบรรลุได้ทันค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิดอาจบรรลุเป้าหมาย ทำลายล้างดินแดนผู้ฝึกฝนทั้งหมดได้ หากกลุ่มโลก 3,600 ถูกทำลายบ้านเกิดของข้าจะยังอยู่รอดได้หรือไม่นะ ห้วงอวกาศหุ่นหยวนอันไร้ที่สิ้นสุด ไม่เคยเป็นที่ที่ปลอดภัยเลย ค่ายผู้ฝึกฝนก็กำลังแข่งขันกับค่ายอื่นๆ และบรรพบุรุษเหล่านั้นมีจำนวนมากกว่า และสามารถให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังมหาศาลได้เช่นกัน ทุกฝ่ายกำลังแข่งขันกัน หากเราไม่ก้าวหน้าเราก็ถอยกลับ หากพอใจกับความแข็งแกร่งในปัจจุบัน สักวันหนึ่งในอนาคตบุคคลผู้ทรงพลัง จะสามารถครอบครองดินแดนลึกลับระดับสูงสุด และทำลายดินแดนฝึกฝนด้วยพลังอันไร้เทียมทาน ทำลายบ้านเกิดของเหล่าเทพทั้งหมดได้ไหม ถึงแม้ข้าจะเป็นเทพอมตะแล้วจะเป็นเช่นไร หากบ้านเกิดของข้าถูกทำลายและมิตรสหายครอบครัว อันเป็นที่รักทั้งหมดจะหายไปด้วยเหรอ สำหรับข้ามันคงเป็นความทรมานที่ไม่มีวันสิ้นสุด ด้วยเลือดและไฟในการกำจัดศัตรูทั้งหมด ด้วยการทำลายล้างอันไร้ที่สิ้นสุด ปกป้องชีวิตของตระกูล ร่างอวตารทั้ง 3,916 ของหลัวเฟิงเดินทางผ่านดินแดนต่างๆ สังเกตการโลกต้นกำเนิดอื่นๆทีละแห่ง เฝ้ามองทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต เหตุการณ์แห่งความทุกข์ทรมานเหล่านั้นบอกเล่าให้หลัวเฟิงได้เห็น หากดวงจิตแห่งการทำลายล้างยังไม่หนักหนาสาหัส พอ ข้าคงไม่อาจปกป้องสิ่งที่ข้าปรารถนาได้ โลกต้นกำเนิดมากมายต่างประสบกับความทุกข์ทรมานในอดีตอันยาวนาน หลัวเฟิงเฝ้ามองอย่างจริงจัง ขณะที่ทุกความเจ็บปวดทรมานถูกฝังลึกลงในจิตใจของเขา ความทุกข์ทรมานเหล่านี้เปรียบเสมือนเศษฟืนที่คอยเติมเชื้อเพลิงให้ ไฟในดวงจิตของหลัวเฟิงลุกโชนขึ้น และไฟนี้กำลังกลั่นกรองดวงจิตแห่งการทำลายล้างของหลัวเฟิง และในห้วงเวลาอันซ่อนเร้นของภูเขาแห่งการทำลายล้าง หลัวเฟิงก็ได้ส่งร่างอวตารลงมาเช่นกัน ร่างอวตารนั่งอยู่ข้างๆภูเขาแห่งการทำลายล้างเอื้อมมือออกไปสัมผัสเป็นครั้งคราว รู้สึกถึงจิตสังหารและความเกลียดชังที่ไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนกับกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตายไปพร้อมกับความคับแค้นใจ โดยประสบกับทุกสิ่งที่เคยผ่านมา